ขอต้อนรับสู่ French Everyday ค่ะ Pratiquez votre français tous les jours. คำว่า aucun เหมือน not any และ none ในภาษาอังกฤษค่ะ มีความหมายเชิงปฏิเสธใช้กับ ne négatif เหมือนกับคำว่า ne pas ที่แปลว่า not ne rien ที่แปลว่า nothing และ ne personne nobody ค่ะ แต่ ne เนี่ยบางทีก็จะถูกละไว้เป็นที่เข้าใจ ในขณะที่ rien มีความหมายว่าไม่มีอะไรเลย personne มีความหมายว่าไม่มีใครเลย แต่ aucun เน้นว่าไม่มีสักอย่างเดียว ไม่มีสักสิ่งเดียว ไม่มีสักคนเดียว ดูตัวอย่างค่ะ คำว่า aucun แปลว่าไม่เลยสักอย่างเดียวหรือสักคนเดียว เข้ามาอยู่ในภาษาพูดในรูปของ locution adverbiale สั้นๆ ง่ายๆ แต่ได้ใจความชัดเจน เช่นในตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ เพื่อนๆจะไปฉลองสอบเสร็จกันด้วยการไปดูภาพยนตร์ แต่หญิงสาวคนนี้ปฏิเสธที่จะไปด้วย เมื่อเพื่อนคะยั้นคะยอมากๆว่าไม่ไปด้วยแน่เหรอ เธอก็ย้ำว่า sans aucun doute แน่นอนที่สุด แปลตรงๆก็คือ ปราศจากความสงสัยใดๆ หมายความว่าไม่ไปด้วยแน่นอนไม่ต้องสงสัยใดๆ La doute แปลว่าความสงสัยมาจาก verbe douter aucun ในคำตอบสั้นๆนี้นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ที่เรียกว่า adjectif indéfini คือไม่เจาะจง ขยายคำว่า doute ส่วน ne négatif ที่ใช้กับ aucun ได้ถูกละไว้เป็นที่เข้าใจ เมื่อมี sans มานำหน้า sans เป็นบุพบทนะคะ แปลว่าปราศจากหรือ without ในภาษาอังกฤษค่ะ Sans aucun doute เพื่อนโทรมาขอยืมเงินจากสามีภรรยาคู่นี้ ฝ่ายชายไม่กล้าปฏิเสธ เมื่อเพื่อนอ้างถึงความจำเป็นต่างๆ ฝ่ายภรรยาก็เป็นผู้ตอบปฏิเสธไปอย่างไม่เกรงใจว่า Non sous aucun prétexte ไม่ได้หรอกไม่ว่าจะด้วยข้ออ้างใดๆ prétexte ข้ออ้าง aucun ในที่นี้เป็นคำคุณศัพท์หรือ adjectif indéfini เหมือนตัวอย่างแรกนะคะ มีความหมายชัดเจนในการปฏิเสธ คือให้ยืมเงินไม่ได้ไม่ว่าจะเอาเหตุผลหรือความจำเป็นใดๆมาอ้าง ประโยคสั้นๆในลักษณะนี้นะคะ สามารถนำมาใช้ในการปฏิเสธได้ในกรณีอื่นๆด้วยค่ะ Non sous aucun prétexte.
ช่วงนี้การระบาดของโควิดรุนแรงน้อยลง แม่ก็เห็นว่าลูกๆเนี่ยกำลังเบื่อเต็มที่ที่จะต้องอยู่บ้านแล้วก็หาอะไรทำไปวันๆ จึงเสนอกับคุณพ่อว่าถ้าจะพาลูกไปเที่ยวเนี่ยจะไปที่ไหนดี พ่อตอบว่า Je n'ai aucune idée ผมไม่มีความเห็นใดๆ คือไม่ขอออกความเห็นนั่นเอง Ne aucun คร่อมกริยาของประโยค และขยายคำนามเพศหญิงที่ตามมาคือ une idée ดังนั้น aucun ก็ต้องเปลี่ยนรูปเป็น aucune คือเติม e ข้างท้าย ที่ควรระวังนะคะ ประโยคลักษณะนี้ไม่ต้องมีคำว่า pas ที่แปลว่า not อีกแล้วนะคะ Je n'ai aucune idée. ที่งานเลี้ยงทุกคนแต่งกายแฟนซีอย่างสวยงาม และกำลังสนุกสนานกันเต็มที่ แต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่คนเดียวเงียบๆ ชายหนุ่มก็เลยถือโอกาสเข้ามาชวนคุยทำนองว่าเขาเนี่ยเคยรู้จักกับน้องสาวของเธอ แต่หญิงสาวกลับตอบว่า J'ai deux frères, mais aucune sœur. ดิฉันมีพี่ชายสองคนแต่ไม่มีน้องสาวเลยสักคนเดียว ประโยคที่ละไว้นะคะก็คือ Je n'ai aucune sœur. J'ai deux frères, mais aucune sœur. งานแข่งกีฬากอล์ฟประจำปี คนสองคนมาพบกันเพื่อให้กำลังใจเพื่อนนักกีฬาของพวกเขา คนหนึ่งก็ถามหาพรรคพวกซึ่งรับปากว่าจะมาโดยพร้อมเพรียงกัน แต่ก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่เห็นใครเลยสักคน Vois-tu nos amis? นายเห็นเพื่อนๆของเราไหม Non, aucun. ไม่เห็นเลยสักคนเดียว คำตอบสั้นๆนะคะ โดยใช้คำว่า aucun ซึ่งเป็น pronom indéfini สรรพนามนะคะ คำเดียวโดดๆเนี่ยเป็นการตอบปฏิเสธแต่สมบูรณ์ค่ะ ละข้อความไว้ว่า Je ne vois aucun de nos amis. Aucun ในที่นี้เปรียบกับภาษาอังกฤษก็คือ none of them คือไม่เห็นพวกเขาเลยสักคนเดียว Vois-tu nos amis? Non, aucun. หนูน้อยงอแงไม่อยากไปโรงเรียน เมื่อคุณแม่ถามว่าทำไมไม่อยากไปโรงเรียน หนูน้อยก็ตอบว่า Aucun de mes amis ne m'aime. ไม่มีเพื่อนของหนูเลยสักคนเดียวที่ชอบหนูหรือที่รักหนู Aucun ne ในตัวอย่างนี้นะคะเป็นสรรพนามค่ะ เป็น pronom indéfini แต่คราวนี้เราได้ยินทั้งประโยคไม่ได้ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ Aucun de mes amis, none of my friends คือไม่มีเพื่อนของหนูเลยสักคนเดียว ที่รักหนู ne m'aime กริยา aimer ในที่นี้ผันเป็นเอกพจน์ แม้ว่าคำว่า mes amis จะเป็นพหูพจน์ แต่ aucun ne มีความหมายเป็นเอกพจน์นะคะ Aucun de mes amis ne m'aime. ผู้หญิงคนนี้กำลังลองชุดที่เพื่อนเอามาให้ยืมใส่ไปงานเต้นรำ แต่ขนาดของเธอเนี่ยต่างจากของเพื่อนมาก เธอก็เลยใส่ไม่ได้เลยสักตัวเดียว เธอบ่นว่า Aucune de tes robes ne me va. ไม่มีเสื้อของเธอสักชุดเดียวเลยที่เหมาะกับฉัน Aucune เป็นสรรพนามหรือ pronom indéfini นะคะ แทนคำว่า la robe เพศหญิง มีความหมายเป็นเอกพจน์ค่ะ คือไม่มีเสื้อสักชุดเดียวที่เหมาะกับฉัน me va สำนวนนะคะ Cette robe me va. เสื้อชุดนี้เหมาะกับฉัน แต่ถ้าเสื้อไม่ชุดนี้ไม่เหมาะกับฉัน เราใช้ ne pas มาคร่อมเป็น Cette robe ne me va pas. แต่ไม่มีเสื้อเลยสักชุดเดียวที่เหมาะกับฉัน เราใช้ Aucune de ces robes ne me va. ระวังหน่อยนะคะ Aucune de tes robes ne me va. สรุปคำว่า aucun ค่ะ คำว่า aucun แปลว่าไม่เลยสักสิ่งเดียวหรือสักคนเดียว เทียบได้กับภาษาอังกฤษคือคำว่า not any และ none aucun ที่อยู่ใน locution adverbiale สั้นๆ ต่อไปนี้ ใช้ในภาษาพูดเป็นการตอบปฏิเสธที่หนักแน่น เช่น sans aucun doute แน่นอนที่สุด sous aucun prétexte ไม่ว่าข้ออ้างใดๆ en aucun cas ในทุกกรณี à aucun prix ไม่โดยเด็ดขาด ที่น่าสังเกตก็คือ locution adverbiale เหล่านี้นะคะ ใช้บุพบทหลายๆตัวมานำหน้า aucun เช่น sans sous en และ à เป็นต้น โดยปกติทั้งในภาษาเขียนและภาษาพูด aucun เป็นทั้ง adjectif และ pronom indéfini นะคะ ในกรณีที่เป็น adjectif ne aucun ก็ขยายคำนามเพศชาย ne aucune ก็ขยายคำนามเพศหญิงดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ Je n'ai aucune idée. ฉันไม่มีความเห็นใดๆเลย J'ai deux frères, mais aucune sœur. ฉันมีพี่ชายสองคน แต่ไม่มีน้องสาวเลยสักคนเดียว Aucun étudiant n'a réussi à l'examen. ไม่มีนักศึกษาเลยสักคนเดียวที่สอบได้ คือสอบตกทั้งห้อง Ne prenez pas aucun risque pendant l'épidémie de Covid. คุณจงอย่าเสี่ยงเลยแม้แต่นิดเดียวในระหว่างการระบาดของโควิด Un risque แปลว่าการเสี่ยง Votre fils n'a fait aucun progrès en français. ลูกชายของคุณไม่มีความก้าวหน้าเลยสักนิดเดียวในภาษาฝรั่งเศสเหล่านี้เป็นต้นนะคะ และเมื่อ aucun เป็นสรรพนามหรือ pronom indéfini จะใช้ aucun คำเดียวโดดๆเพื่อตอบปฏิเสธก็ได้นะคะ หรือจะตามมาด้วยบุพบท de ที่นำหน้าคำนามพหูพจน์ในความหมายของในบรรดา เช่น Vois-tu nos amis? Non, aucun. คุณเห็นเพื่อนๆของเราไหม ไม่เห็นเลยสักคนเดียว Aucun de mes amis ne m'aime. ไม่มีเพื่อนของฉันเลยสักคนเดียวที่รักฉัน J'ai invité mes amis à mon anniversaire, mais aucun n'est venu. ฉันเชิญเพื่อนๆของฉันมางานวันเกิด แต่ไม่มีใครมาสักคนเดียว Aucune de vos réponses n'est correcte. ไม่มีคำตอบของคุณเลยสักคำตอบเดียวที่ถูกต้อง Aucune de tes robes ne me va. ไม่มีเสื้อสักชุดเดียวของเธอที่จะเหมาะกับฉัน ตัวอย่างทั้งหมดนี้นะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ใช้กันในภาษาพูด ซึ่งจะอยู่ในรูปประโยคง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ไม่เหมือนภาษาเขียน หรืออยู่ใน locution adverbiale สั้นๆ หรือใช้ aucun คำเดียวโดดๆ อย่างที่เราเห็นนะคะ แล้วก็ละข้อความสำคัญไว้เป็นที่เข้าใจ อย่าลืมนะคะ aucun มีความหมายในเชิงปฏิเสธ ne aucun ก็เหมือนกับ ne pas ที่แปลว่า not ดังนั้นประโยคที่ใช้ aucun ne aucun ก็ไม่ต้องมีคำว่า pas อีกแล้วนะคะ
จะเห็นได้ว่า aucun เป็นการปฏิเสธที่หนักแน่นหรือ strong กว่า rien และ personne ค่ะ ซึ่งทำให้การปฏิเสธนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น ในภาษาพูด โอ-เกิง จะอยู่ใน locution adverbiale สั้นๆ หรือใช้เป็นคำเดียวโดดๆนะคะ ซึ่งละข้อความสำคัญไว้เป็นที่เข้าใจระหว่างคู่สนทนาดังตัวอย่างข้างต้นค่ะ สวัสดีค่ะ